นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นคอขวดทั้งหมดนะครับ ที่ผมก็ได้มีการตัดออกมาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นคอขวดพวกนี้นะครับ ผมก็จะเวลาผมทำสิ่งประดิษฐ์นะครับ ผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็เลยจะเอามาทำในงานท่อ pvc นะครับผมทั้งหมด ห้า ไอเดียนะครับสำหรับ ตัวคอขวดพวกนี้นะครับผมก็จะมีอะไรบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผม ไอเดียที่หนึ่งก็คือนี่นะครับ ตัดนี่นะครับ ตัดคอขวดนะครับผม ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เอาฝามาด้วยก็ได้นะครับผมนี่นะครับ วิธีแรกนะครับผม วิธีแรกก็คือเป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ ก็ เอามาทำเป็นตัว อุดนะครับผม เป็นตัวอุดท่อนะครับ สามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวคอขวดเนี่ยนะครับ ใช้ได้นะครับผมนี่ คือโดยการที่เราตัด ด้านคอขวดนะครับผม ด้านเกลียวเอาไว้นะครับ เอาไว้ปิดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่เราก็ใช้ตัวท่อนะครับ มาใส่ทางฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ ตอกลงไปเลย นี่นะครับผม แน่นนะครับ แน่นมากนะครับผม แน่นเลยนะครับ นี่ ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวฝานะครับ หมุนนะครับผม แค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวอุด แทนตัวครอบ pvc ได้เช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้ก็คืออุดน้ำก็ได้นะครับ หรือเราจะไปใช้อุด ทำเป็นเหมือนตัวปิดรูท่อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม อันนี้คือวิธีแรกนะครับผม วิธีแรกสำหรับตัว คอขวดนะครับผม ครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวคอขวดนะครับผม ก็มาทำการตัดนะครับ ก็คือเราจะทำการ เอา ในส่วนของตัวตัวนี้ออกนะครับ นี่เอาออกเลยนะครับ พอเอาออกแล้วเราก็มานี่นะครับ มาทำการตัดนะครับผมนี่ตัดอย่างนี้ นี่นะครับ ใช้เลื่อยตัดเลยนะครับ ผมก็ใช้เลื่อยตัดนะครับนี่ ตัดออกมา ได้อย่างนี้นะครับผมนี่ได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้แล้วเราก็มาใช้นี่นะครับ คีมนะครับ ตัดเลยนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็พับอย่างนี้นะครับผมนี่พับอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งก็พับเหมือนกันนะครับ ผมจะลองหาองศาดูนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ พับแบบนี้เลยนะครับ ก็มาทำการเจาะรูนะครับผม น็อตยิงเลย นี่นะครับผม ก็ ใช้ล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งวิธีนะครับ เราสามารถที่จะมาใช้ในส่วนของคอขวดนะครับ นี่ ทำเป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็วิธีที่สามนะครับผม วิธีที่สามก็เหมือนเดิมนะครับผม ทำการตัดเหมือนเดิมนะครับ นี่ อันนี้ก็ตัดให้เป็นง่ามอย่างนี้เลยนะครับ ก็มาแต่งมุมหน่อย นี่ นี่ ซึ่งตัวนี้นะครับ เราก็จะมาทำเป็น ตัวก้ามปูนะครับผม ตัวก้ามปูที่เหมือนของตัว pvc นะครับ ที่ว่าเรา ซื้อนะครับ นี่ครับ เจาะรูเรียบร้อยนะครับผม เหมือนเวลาใช้งานนะครับ เราก็ใช้ตัวน็อตเนี่ยนะครับ ใส่นะครับ นี่นะครับผม นี่ เวลาใช้งานก็ จับยึดติดกับกำแพงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวท่อของเรานี่นะครับ นี่นะครับ ยัดลงไปอย่างนี้เลย นี่ นะครับผม ล็อกได้นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นตัวก้ามปูอย่างเงี้ยหลายๆตัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ ล็อกท่อนะครับ เดินสายไฟหรืออะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่สามารถที่จะ ใช้ตัวคอ คอขวดได้นะครับ อันนี้คือวิธีที่สามนะครับผม ก็วิธีที่สี่นะครับผม วิธีที่สี่เดี๋ยวอันนี้ จะมาทำในส่วนของตัว ตัวต่อนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของตัวต่อท่อนะครับผม ก็คือเราใช้สามารถที่จะใช้คอขวดเนี่ยนะครับ ใช้ต่อท่อ ยามฉุกเฉินได้นะครับผม ด้านเนี้ยจริงๆอ่ะตัวท่อจะสามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านฝั่งเกลียวเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ไฟแช็กนะครับลนนิดหนึ่งนะครับผม ก็ลมค่อนข้างที่ว่าจะแรงเลยนะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับ ใช้ลนอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ มันจะแน่นแน่นเลยนะครับผม นี่ ตอกเข้าไปเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็นี่นะครับ นี่นะครับ ตอกเข้าไปเลยนะครับ คือสามารถที่จะต่อต่อเข้าไปได้แน่นนะครับ แน่นมากเลยนะครับผมสำหรับตัวคอขวดเนี่ยนะครับ ใช้เอามาใช้แทน ใช้แทนในส่วนของตัวต่อท่อเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ก็คือค่อนข้างที่ว่าจะแน่นนะครับ แน่นโดยทีเดียวนะครับ ถ้าเราตอกให้แบบแน่นเลยน้ำไม่มีซึมออกแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับ วิธีที่สี่นะครับผม แล้วก็วิธีที่ห้านะครับ เป็นวิธีสุดท้ายนะครับผม วิธีที่ห้านะครับ ก็นี่ครับ ใช้ คอขวดนะครับ มาอย่างนี้แบบมีฝานะครับผม ด้านนี้นะครับ ต่อเข้าหัวนี่เลยนะครับ ผมจะถอดอันนี้ เสียบเข้าไปนี่นะครับ ฝั่งด้านฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งเกลียวเอาไว้นะครับผม นี่นะครับผม ตอกเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝานะครับผม ฝาทำการเจาะรูนะครับ นี่นะครับ เจาะรู อันนี้ผมก็มีเป็นหัว สปริงเกอร์นะครับ นี่เป็นหัวแบบ นี่นะครับ เป็นหัวเล็กนะครับผม เป็นหัวมินินะครับ เราสามารถที่จะใช้ในส่วนของคอขวดหรือตรงฝาเนี่ยนะครับ ใช้เป็น ที่เสียบ ตัวหัวสปริงเกอร์เนี่ยได้นะครับ นี่นะครับผม <laughs> ก็ค่อนข้างที่ว่าจะใส่ยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ใส่ได้นะครับผมนี่ใส่ได้แล้ว ก็สามารถที่จะใช้เป็นหัวสปริงเกอร์ได้นะครับผม นี่สำหรับตัวคอขวดนะครับ อันนี้ก็คือใช้ในส่วนฝานะครับ ใส่สปริงเกอร์นะครับ แล้วก็หมุนเข้าเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็เป็นสปริงเกอร์ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูนะครับผมนี่กับตัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับ หัวสปริงเกอร์นะครับผมนี่ที่ ทำขึ้นมาเองนะครับสำหรับตัวคอขวดนะครับผมนี่ ถือว่าใช้ได้นะครับผมนี่ เป็นหัวมินินะครับ สามารถที่จะเอามาใช้กับตัวคอขวดนะครับ ใช้ได้ ดีเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับผมก็สำหรับ ห้า ไอเดีย ง่ายๆนะครับสำหรับคอขวดนะครับที่ใช้สำหรับในงาน ท่อ pvc นะครับในยามฉุกเฉินได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ